ฮัลโหลสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผม TCT Caster โอเย่นะครับ แล้วก็เกมที่คุณกำลังจะชมคือ Minecraft Minecraft ในเวอร์ชัน1.1.0.9 นะครับ ในโหมด Survival Mode ก็จะมาชีวิตรอดกันนะครับ ผมจะมาเอาชีวิตรอดกับคุณดากอนไนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ โอเค นะครับ
ทำหาเออเด็กพิเศษทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มึงอะไร
ใครด่ากูวะแป๊บนึง ถ้ามีคำหยาบหลุดมาก็ต้องขออภัยด้วยครับ โอเค วันนี้จะมาชีวิตรอดกันยาวๆเนาะ อ่ะ ตัดต้นไม้ กูตัดต้นนี้ ไอ้ลูก
ไปตรงนี้นะ
โอ้ shit man
เดี๋ยวเราสร้างบ้านกันริมทะเลนะครับ
โอ้เป็นบ้านที่แบบว่า
ระบำระบำจับเกาะ
เอ้ยเอ้ย
สนออุปอสนอถูกใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย กูจำไม่ได้ว่ะยังไงต่อวะไอ้สัตว์
ตามจริงอ่ะมีเพื่อน3คนนะคะ แต่อีกคนนึงมานั่งดูผม ซึ่งเขาไม่มีโทรศัพท์จะเล่นเกม <gasps> ขอแสดงความไว้อะไร RIP ตื้อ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 
เดี๋ยวกูไปเอาก่อนไหมอีเหี้ยเอ้ย
เอ้ยอย่าพูดคำหยาบมากดิเด็กดูเยอะเด็กดูของเราเยอะ
เออแหละ โอ้โห
ใหญ่ด้วย
ของกู ของข่อยเด็กก็ดู
เด็กดูอะไรอ่ะ
นะดูหนังโป๊ซะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
ดูคลิปนี้ได้อย่าลืมติดตามในchannel i Master Game TV ด้วยนะครับ
What the fucking แจกเหรอแจกเหรอแจกตังค์เหรอสัส แจกตังค์เหรอแจกตังค์เหรอของเยอะเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผู้ชม
เด็กไม่สนแบบนี้
โอเค
ต้นไม้กี่ต้นแล้วเนี่ยต่อวันเนี่ยฮะ ทำไมพวกคุณขุดต้นไม้เยอะจังเลยครับจะตัดมาทำอะไรปลากันเลยครับเนี่ย
ใช่ครับ ได้ sapling แล้ว
ระวังตำรวจเห็นนะ
โอ้
ทำไมครับ
เดี๋ยวตำรวจจับ
ดูดยาบ้ามั้ง
เฮ้ยเราตัดไม้ทำลายป่าตำรวจเขาก็จับตั้งแต่ปีโมโบแล้ว
ได้เท่าไหร่ละ2กูได้12 14แล้ว
ได้ 13แล้ว
ต้นไม้ยังตัดไม่ครบเลยสัตว์แม่งตัดแล้วแม่งก็หนีกัน
14 14 เฮ้ย ไม่ต้องวัดกันหรอกขี้เกียจมาจำนะฮะท่านผู้ชมจะรำคาญเอา สำหรับเกมนี้นะครับ channel ผมก็จะมีแต่ความบันเทิงความรู้นะฮะ และความหัวร้อน
ขอไว้อะไรให้กับดากอนนะฮะ
นะครับอย่าง ขอบคุณครับ ผมชื่อนกรนะครับ อาศัยอยู่ที่โรงเรียนไหนอะไรไม่บอกครับ ยี่
อยากรู้ไป search Google หา
<laughs> อยากรู้ก็มา
ว่า
ถามเพจของ
ถ้าอยาก
เขาได้ครับ
รู้ครับสับตะไคร้แล้วก็กระทืบไรครับ
อยากกระทืบครับกระทืบไรนี่กระทืบพวกกูได้เลยนะ
<laughs> แบตเหลืออะไรเนี่ย แบตเหลือ47นะฮะคือ
แบท
แบตกูเหลือ35
ไอ้ชิบหายนะ คุณ
กูต้องรีบแล้ว
ดักคนไหนจะไปแล้วนะ
โอเค ถ้าสมมุติว่าเสร็จแล้วมาริมทะเลนะ เราคราฟ
ลิงระบำชาวเกาะ
กล่อง crafting table ไว้ให้ โอเค ไม่ใช่ ไม่ได้วางไม้
เชิดแม่โอ้ยเชี่ยนต่ำ
เฮ้ยเบาๆดิ ไอ้ลานทศ <laughs> ไอ้
ตลกไอ้สัตว์ ใครวะ สังคังไง สังคัง
สังคังตะละมังตุ๊บป่อง
ตุ๊บปังตุ๊บปังตุ๊บปัง
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ยนี่มันใช่เวลาเล่นมุกปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ริมทะเล
ลำระบำชาวเกาะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ทะเลแสนง
แสนงาม
ขวานเก็บไว้ใน
าม
ฟ้ามีความสดใส
เชนะ
เออ
เห็นเชยังเห็นเออนั่นแหละ
มองเห็นเรือใบ
เออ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 
เล่นอยู่ตามทะเล พอเฮ้ยกูเจ็บคอ ไอคนร้องก็เจ็บคอจังเลย
นะครับ
คนไม่ร้องแม่งก็โอ๊ะ
ตึงอะตึงตึงตึงเอ๊ะตึงตึงเต๊ะตึงตึงตึงเอ๊ะตึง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 
เฮ้ย
คุณผู้ชมจะรำคาญเอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวข้าสร้างบ้านก่อนนะ
ตามจริงมี3คนอีกคนนึงเขาเรื่องมากเขาอยากจะเปิดเซิร์ฟผมก็เลยรำคาญแม่งเปิด
กระทืบไล่แม่งเลยสะเดย
เพื่อ
ฮะ
ถ้าใครอยากให้พวกผมเปิดหน้ากันนะครับอย่าลืมกด subscribe นะให้ถึง 100พอถึง
กระทืบไล่กูด้วย
เดี๋ยวนะน้องหมูจ๋า สวัสดีมาคอมไม่ใช่ละ
ถ้าจับตะไคร้ถึง 10,000 ไลค์นะครับผมจะแจกเซิร์ฟครับ
หนึ่ง ไม่เอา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 
1,000 ถึงยังเฉย
150นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ร้อยเดียวพอร้อยเดียวพอใช่
เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อน
ร้อยเดียว
อย่าทำงานอย่าทำงานโอ้เย่โอ้เย่อย่าทำงาน
โอเคนะมาต่อวันนี้เมื่อกี้เปิดเซิร์ฟให้เพื่อนอีกคนนึงนะครับ
Fucking get used.
อันนี้ก็อวด channel แล้วไง
This is the super smack ham.
ไม่ได้อวด channel เลย กูพูดเฉยๆก็ไม่ได้นะไอ้พวกเนี้ยกูยังไม่ต้องพูดชื่อ channel กูเลยสัส
การวอลไปแล้วขนาดนี้มาแล้วครับ
เสือกอะไรไอ้สัตว์
นั่งแป๊บนั่งตกปลา
น้อง อยู่ริมตาลี
ตาเลยกูไปนั่งตกปลากูนั่งชักอ้อยอยู่ริมตลิ่งเลยเหี้ย
เขาได้ยังเขาได้ยัง
เขาจะยังเลย
ใจนักที่เห็นเธอนั่งเฝ้าจุรา
เดี๋ยวนะทำไมรู้สึกบ้านเรามันงงๆไงไม่รู้
งงเลย
มึงสร้างผิดวะเนี่ย
สร้างผิดอะไร
เอากระจกเอากระจกแค่ชั้นเดียวพอไหม
สร้างผิดเหรอ
สองชั้น
เออทำเป็นบ้านสองชั้นนะ
เออเดี๋ยวค่อยทำชั้นที่2นะ
ไม้หมดมั้งไอ้เหี้ย
คือว่า
อีกเซตหนึ่งอะไม้อะ
สำหรับ episode นี้เราก็มาเอาแค่สร้างบ้านก่อนเนาะ
เด็ด
นะ
เขาหลังก็พัฒนาเป็นหินซะเลยนะฮะ
ไม่ใช่แล้วบ้านหินไม่สวยจริงๆ
อ้าว
จริงครับบ้านหินไม่สวยจริง
ไม่สวย
มึงพูดทำไมอ่ะ
ไม่สู้
คนเกมบอกว่าเออ VIP เว้ย
มันบอกอ่ะมันแก
อะ ค่อยๆทำไปทีละชั้นอีกคือมึงเข้าใจไหม อ่ะตรงนี้เก็บไว้ก็ได้ เนะ
เลือดไม่ลด
เดี๋ยวไว้นะ
กูไปค้าประตูก่อน
เดี๋ยวเราให้มันตรงกันนะฮะ
กระเจียวปีเตอร์
โอเค
กระเจียวตุ๊ด
ใจเย็นใจเย็นนะเด็กดูเยอะ
ครับใจเย็นหน่อยครับ
ขอโทษนะฮะ
โอเค
ผมเป็นคนชอบเผือกนะฮะผมเป็นคนชอบเผือกนะผมจากรายการไหนก็ไม่รู้ช่างแม่ง
อุ้ยผมลืมครับขออภัยด้วยผมลืมเปิดเสียงเกม ผมลืมเปลี่ยนเสีย
เฮ้ยไวไฟหลุดไปไหนวะ
แซบแนวกูเลยเด้
ผมไม่รู้ละช่างมันเถอะ
อ
ไวไฟเร็วแรงไม่เห็นรวยเลยเฮีย
แรง ไม่เห็นสัตว์
เดอะแฟต
ไอ้ยูพูดคำหยาบมากเด็กดูเยอะเฮ้ยของขึ้นนะเพื่อนของขึ้นนะเพื่อน
ไหนเด็กดูเยอะ ไหนว่าเด็กดูเยอะ
แล้วชั้นนี้จะต้องสร้างต่อไหมล่ะ
โอ้ ยเพื่อนมาดูเยอะหมดแล้ว
I am beg you
ของขึ้นนะเพื่อนของขึ้นนะ
ผมคือตากล้องบอกแล้วผมคือตากล้อง
แม่กิวพ่อมึงไอ้สัส
It's up
ผมคือตากล้อง
เอ้ยอย่าให้พวกคำหยาบต่อหน้า channel ดิวะ
เดี๋ยวก็โดนแบนอ่ะพี่
อีพวก
โดนมาตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเราเจอปลาหมึกสองตัว
แล้ว ยังไงมันก็ต้องโดนกับพวกว่ากูติด
ปลาหมึกสามตัวปลาหมึกสามตัว
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่พูดคำหยาบไป
แล้วนะ
พี่เบขนาดเบลิเฟอร์ยังพูดไม่พอไม่จะไม่
แม้ว่า
เอ้ยเราอยู่ที่โรงแรมครับ
โดนแบน
ก็สำหรับ channel กูเด็กดูเยอะเอาไงอะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นลูกพี่
แล้วก็เด็กดูเยอะนี่ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
กูเงียนไอ้เหี้ย
อันนี้ทำเป็นอะไรอันนี้ทำเป็นไง
อะไร
ไอ้พวกนะ
ข้างบนเนี่ย ข้างบนเนี่ยทำยังไง
เดี๋ยวค่อยออกแบบ
เฮ้ยถอดจับมันถอดเกงเลยสัส
ปล่อยไว้ก่อนชั้นสองปล่อยไว้ก่อนทำหลังคาปิดก่อนเลยเดี๋ยวเราไปโอ้ยขอโทษเอ้ยโทษ
จัด จับมันถอด
เดี๋ยวเราไปขุดหินเอาถ่านก่อนทำ
รำระบังเชือก
เอ๊ะ
ไป
นะพานี้ก็อาจจะได้ไม่นานหน่อยนะฮะก็อาจจะเดี๋ยว พอมีวัตถุดิบอะไรครบหมดแล้ว
กดค้างเลยสัตว์ไม่ต้องกดย้ำก็ได้มั้ง
รู้จักคำว่าเมียไหม
ใช่
ไม่เดี๋ยวไม่ครับขึ้น
หา
ไม่ครับไม่เขียนว่าวอ
ผู้
เดี๋ยวข้ามานะครับพี่
ซีวะไอ้เหี้ย
เขาแถวนี้ก่อน
เหี้ย เหี้ยนี่ชื่อว่าไม่แค่วอซีไม่ใช่
นี่ครับนี่ครับมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยเอฟเฟกต์มา
เตียวเตียว
แอว
ร้องไห้ดิร้องไห้
พ่อมึงอ่ะ
โอ้เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบเลยเจ้าของ channel ใจเย็นลูกพี่
ไหนบอกมึงจะออก channel ไง
แซบแนวด้วยเด้อ
ชัดแนวเด้อเด้อ
จับแนวด้วยเด้อ
เด้อเด้อ อยากจะเล่นแบบซ่อนหามากกว่าแม็กซ์สนุกที่เกิดอะไรขึ้นแม็กซ์ซ่อนหา
เดอ
7 มันต้องใช้ 8อันใช่ป่ะ
ไม่หาเจอกัน
เราจะเอาไป 2 เตา
ใครก็ได้กระทืบไลค์ให้พวกกูด้วยนะจ๊ะ
จังหวะนี้ครับเป็นการ fighting กับซอมบี้ครั้งยิ่งใหญ่ครับจังหวะนี้โอ้โหซอมบี้มาเต็มแล้ว
ตอนนี้ครับโอ้เราเจอแอปเปิ้ลมาแล้ว
ซอมบี้เข้าบ้านกูมาแล้วครับโอ้โหฉับ
เปิ้ล
แอปเปิ
สับเต็มหัว
ลเก็บมาเอาไว้ทำแอปเปิลทอง
หัวแตกกันเลยทีเดียว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บดิวะให้เป็นเอฟเฟกต์
หัวแตกกันเลยทีเดียว
เหี้ยแย่
special หน่อยไอ้สัส
แม่งโคตรแหลกเลย
โคตรแหลกจริงๆด้วย
เดี๋ยวไปนึงนะ
เกมมันเริ่มแหลกแล้ว
ลาเวนเดอร์อย่าทุบมัน
ปิดเถอะ
15 16
แม่งแหลกเลย
อย่าไปปลูกที่บ้าน
เดี๋ยวมันก็ไม่ได้แหลกเกินหรอก
เกินเนี่ยเรา
มันอยู่ใน Steam ใช่ป่ะวอลปิด
16 โอเค
ปลูกได้อะทะเลทรายอะฮะ
เกมนี้เองน่าจะรู้สึก
อุ้ยเหี้ยเอ้ย5 6ประมาณกี่โมงวะ 6 โมงเย็นแล้วรีบกลับบ้านเข้าบ้าน
เข้าใกล้ตรงนี้กูรู้สึกว่ากูหายแหลกเลย เอาแสดง
ทำไมวะ
นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
กลัวทำไมซอมบี้เราไม่กลัว
กูเข้าใกล้แล้วกูไม่แหลกเลย
เดี๋ยว
แต่พอกูออกจากมัน
กลัวเราไม่กลัว
แต่กลัวมาเยอะ
แรงไม่แหลกนะ
เก่งไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะ
อ้าวไม่แหลกหรอ
ถ้าเจอซอมบี้สองตัวแม่งแหลกเลยเหรอ
เอ้ยอย่าพูดเสียงดังมากเดี๋ยวลำโพงข้าแตกเนี่ย
ตายโหง
เดี๋ยวถ้าเจอซอมบี้10 ตัวนี่แม่งกระตกเลยเหรอวะ
ยังไม่ได้สร้างหลังคาเลย เดี๋ยวมุงหลังคาก่อน
กูว่าเข้ามากูกระตุกแน่เลย
แล้วประตู
ประตูสร้างแล้ว
ถ้าซอมบี้10 ตัว
สร้างไปชั่วโมงแล้วครับผู้พี่ครับ
แค่ 2 ตัวกูจะชิบหายแล้วแหละเฮีย
ไม่ได้กินข้าวบ้านไม่ได้เลย
ไหนว่ามึงจะเล่นแมคค้าไงเฮียคนตอแหลอ่ะ
พระเพนยา
ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวกูสร้าง
ไม่เอา
มึงเล่นเดี๋ยวกูจะเล่นคำสั่งเดี๋ยวทำ
ก็ได้แหละกูสร้างนี่แหละเดี๋ยวกูสร้าง
เดี๋ยวเราทำ
นะฮะโอเค
กูใช้ขวานเท่ดี
เออกูลืมถ่ายบ้าน
เรียบร้อย
เร็วๆนี่กูสั่งกูต้อง
กูสร้างแม่สองกูสร้างมันเดียวเสร็จ
เอางี้
นี่มึงโหลดฟรีหรือซื้อมา
โม้แยะไอ้บรรพต
โง่ไอ้เหี้ย
มันไม่
นะครับ
เล่น Steam นี่มันง่ายกว่าอีก อุ้ยโทษโทษโทษ
โอเค
เสียงแล้วเพลง
โอ้ยแม่งเล่นบอร์ดซีเวีย
ถ้าใคร
โอ้ย
ทำไมมันมืดจังครับ
เสียงแม่งเล่นบอร์ดซีเวีย
มองไม่เห็นก็ต้องขออภัยในมาทีนี้ด้วย
หาท็อตดิ
ลูกกระสุนเหี้ยไม่ได้ 9 mm
อย่าเพิ่งหาดิมองไม่เห็น
จะปิดหมดก็ได้มั้ง
แต่กูจะถามหน่อยซอมบี้แถวนี้มีไหม
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นอ่ะผมไม่เห็นมึงเล่นอะไร
ยามีเหลืองไหมครับ
มีซอมบี้แถวนี้ไหม
มีหมีขาวไหมครับพี่
จะวางบนไม้เหรอ
วางเป็นไม้
มีเขียวไหมพี่
มันจะเห็นไหมนะ
เดี๋ยวนึงมองไม่เห็นแล้วคุณผู้ชม
จับมือเล่นมุก
คือผมก็มองไม่เห็นแล้ว
กูยังมองเห็นอยู่เลยนะเนี่ย
อันนี้ของข้า
ข้าหิวน้ำมาก
ปิดไป
ข้าหิวน้ำ
ของข้ามองเห็น
อ้าวทำไมอยู่ดีแมปก็เกิด
เปิดแสงเยอะ
เปิด
การ
เลย
auto ไม่ได้เปิดแสงเยอะเปิด
นะครับ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้ากดอย่างเงี้ย
auto auto มันจะสว่าง
เอาอยู่ไหมเฮ้ยไม่เป็นไรด้วย
เนี่ยของสว่างรอ
โคตรโหด
อ๋อผมมีวิธีแล้วผมมีวิธีแล้วนะ
ไปพอเลิกเล่นละ เล่นมึงไปเล่นมาครับมัน
มันเกรียน
ผมมีวิธีแล้ว
เกียร์มัน
จากเกียร์เลนเจอร์
หนึ่ง
เช็คยังดีมันที่ตู้มอยู่มันจ่อเลย
หนึ่ง
แถวนี้ไม่มีซอมบี้เลยเนี่ยยากจน
เฮ้ยซอมบี้มา
หัวอะไร
ยากจนเรื่องซอมบี้แล้ว
มีบล็อกไม้ไหมไม่ต้อง
โอ้ยมันเกอ
ซอมบี้
เฮ้ยซอมบี้อยู่หน้าประตู
ยากจน
ขวานเท่ากันเลยอ่ะ
แล้วเว้ย
อุ้ยตกใจเลยมึง
เข้าไม่เป็นเหรอจ๊ะ
สั่งมาตอนไหนวะ
ข้าวมันไอ้
เดี๋ยวไปดูนะคุณผู้ชม
เข้าบ้านนะกู
เอ้ยแม่งค้าง
ยากจนซอมบี้แกซอมบี้ตัวดำกูเชีย
แป๊บนึงก็ต้องขออภัย
ตากไอ้
มึงเจอขวานใหม่กูเข้าไปเลย
โอเคต่อนะ
ดองเคจะเอาน้ำให้กูเด็ก
โอเคเจอของค้าปึ๊บ
คุยอะไรคุยอะไร
เฮ้ยเตาเผามาจากไหนวะ
เจอ
ข้างล่างกลายเป็นอย่างนี้เหรอกลายเป็นไม้เหรอ
ชอหัวแตกกูคือวันพันแมน
เฮ้ยใครเสกมาวะ
กูแหละกูไปขุดหินมา
กูคือไซตามะล่าซอมบี้
อย่างน้อยก็สว่างกว่า
นะผมมีวิธีทางแก้
ที่จู
ได้ง่ายมาก
ชิโช
ซอมบี้ตัวดำอยู่ยังปุ้มปุ้มสองทีเฉาเอามูไม่ลงไม่เอาเฉยเลย
เซิร์ฟเซิร์ฟ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงรอก่อน
ข้างล่างระวังเป็นไม้เหรอ
โช
เออ
ชิโชเรโช
มันจะยิงปืนไอสัตว์แม่งดัง
อ้าวเฮ้ยไม่ไอ้มืด
ไอเกมยี่นี่อีกแล้วเหรอเออนี่ไงตาผม
ช่างมัน
แม่งมา
เอาติดเชื้อ
มา ชิตามะ
แป๊บนึงนะ
ไอ้ยังไม่ตาย
เร็วๆเดี๋ยวจูออนมา
กีดูกีดูกีดูไทยโอ้โหกีดูกีดูกี
เอาเราต้นไม้ใส่เราต้นไม้ใส่ให้กู
เล่นที่อะไร
เคย
เอาไม้เอา
มาเซซิว
ต้นไม้เล็กใส่
ระหว่างพอไหม
โอเคนะผมได้ทอแล้ว
ใหญ่แล้ว
ตายห่างกันหมดเลยสัตว์
ปัก
โอ้ ยิงปืนทีนี้
โอ้ย
กูนี่กูรอดได้ไงเนี่ย
แล้ววะ
ใจฟิล์มก็ลงไปนอนกับพื้น
เมย์ โอ้ย
โอ้โหเป็นกองเลย
โอ้ย โอ้
โอ้ยดาบเลยได้สามตัว
มากันเป็นฝูง
ไหนบอกว่าไม่กลัวไง
เฮ้ยเกมรีบเลย
เออยิง
กลัวมาเยอะ
ไอ้เหี้ยมาก
หายากหายาก อะไรเอ้ยชนะเว้ย2-4
ขอแผลก่อนเลือดกูเหลือน้อยมาก
โอ้โห ทางร่วง มันเป็นฉากที่แบบว่าโอ้โห
แจกตังค์ทำไมเนี่ย
It's amazing เฮีย
It's amazing.
เฮ้ยสเกลสเกลสเกลหาที่หลบ
It's game
หาที่หลบสเกลมา
ไหนวะ
คุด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 
ไหนวะสเกลกูยังไม่เห็นเลย
นี่จะรู้จักกับสกิลนี้ตรงไหนไว้สัตว์
กูไม่อยู่แล้วสเกลแล้วมึง
ยี่เดาวะ
แปะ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 
คือบ้าน กู
นั่นยืนอยู่นั่น
ที่เดิมมันแหละบ้านกู
เออว่ะเหี้ย
อยู่ที่เก่าเพราะว่านี่คือบ้านกูเดี๋ยวกูไปออกไปจนภัย
ไม่ได้ไปเยี่ยมโอเค
สเกลอยู่ไหนวะ
มันเรื่องเกี่ยวกับของผมนะโอเค เราขายกันมา11 นาทีแล้ว
สเกลอยู่ไหน
นี่ไง
ไหนวะ
นั่นน่ะกระโดด
อ๋อโอ้โหโอเคกูเห็นแล้ว
เส้นยอ
ตาดิโก้ยังทำจากอะไรวะลูกตา
เฮ้ยซอมบี้
อย่างผม
ทำไมเจ้าตัวผีใหญ่ขนาดนี้
โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ อินสัตกูก็นึกว่าซอมบี้
วางไม้ไง
Entity 303 ไม่ใช่
เชี่ยปากกินปากไอ้โคตรเลยอ่ะเหม็นที่
ไม่ใช่ละไม่ใช่เยติติ
หมดแล้ว
หาย
ไม้หมดแล้ว เป็นเหมือนในนี้อยู่เลย
ใครตดมาได้ไอ้เหี้ย
Entity 13333
โอ้
โอ้เชื่อครับในสถานการณ์จริงมีคนตดแล้วในนั้น
03333
เออใช่ได้กลิ่นตด
ไอ้เหี้ยวางผิด
เฮ้ยกินตดโคตรหอมเลยว่ะเพื่อน
ไม่ใช่แล้วเอาไปครับเอาไปครับ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งมีไอเดียเลยให้
จริงๆนะเว้ยกูไม่ได้พูดล้อเล่นนะว่ากูพูดจริงๆนะว่าแม่งมีคนตดโคตรเหม็นเลยตอน
เล่นเกมไม่ได้หมายความกูมันดิดูการเปลี่ยนการเปลี่ยน
เนี้ย
Ender Dragon ดูกันว่าจึ้งเดียวอะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมขุดพื้นก่อน
จึ้งจึ้งจึ้งไอ้เหี้ยสับไพเลย
ไหนวะแถวนี้ไม่เห็นมีซอมบี้เลยอ้าวนี่ไง
โอเคไม้หมดแล้ว
เออซับแนว
โอ้ที่นี่มีซอมบี้
เดี๋ยว
เลย
หนึ่งตัวด้วยน่ารักอ่ะตัวนี้ซอมบี้ตัวนี้น่ารักนะเว้ย
เราจะเก็บ
ข้ามีไหมเพียบเลย
น่ารักพงดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อยากเจอซอมบี้ 20 ตัว
เฟลเว้ยเฟล
ถ่าน
โอ้ดิชิ
ไอ้สัตว์เฟลยูโน่เฟล
กูขอซอมบี้กูให้หมดอ่ะกูให้หมดทั้งสนาม
เย็นเป็น
ถ่านเราก็ยังไม่มี
บินเลย
เฮ้ยไม่ใช่เสียง
ด้วย
มาดิกูให้หมดอ่ะ
กูนั่นเหมือนได้เสียง creeper ว่ะ
ยิงปืนเลยได้จริงอ่ะ
อย่าพูดดิมันสยอง
ว่า
นั่นไงอันนั้นซอมบี้นี่หว่า
อย่าไปทำ
โอเค
ถ้า creeper มา
อะไรกูเลยกูขอร้อง มึงอย่า คลิกไม่เต็มนิดเดียวโอ้โห
เราก็จะมาสร้างบ้านกัน
คลิปอัดได้แค่ 15 นาทีต่อครั้งนะจ๊ะ
นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูขอหมดกูไม่ได้ขอขนาด
เฮ้ยเหี้ย
แล้ว
นี้
โคนในสัตว์
ก็กูวางไม้อยู่อ่ะ
ไอ้
เยี่ยมาเดินขวางรูเนาะไอ้เหี้ย
นี่มันวอซีหรือวออะไรวะเนี่ย
ตกใจไม่ใช่อะไรหรอก
แกงแบงโดนแกงแบงแน่สัส
เอ้า
ใครเข้ามาบ้างเนี่ย
นี่มันวอแคลนกันชัด
กู ขอโทษ โอเค
เฮ้ยอย่าเพิ่งลบ
ไม่มีของ
ตอนนี้มันใครอยู่บ้าง
เหี้ยแม่งเล่นยักษ์
รถทำเหี้ยอะไร
กินแอปเปิ้ลนะใครอยู่กินก่อนเลย
มึงเขียนเสร็จแล้วเหรอ
เออโอเค
โอ้ย
งั้นก็
ไม่เสร็จก็บ้า
โอ้ยเหี้ย
คนอื่นก็ยังไม่เสร็จ
ซอมบี้อยู่หน้าประตูเดี๋ยว
เฮ้ยกูเจอปืนใหม่
อย่าเพิ่งเปิดเลยป่ะ
เฮ้ยกูได้ปืนใหม่
เปิดเลยเปิดเลยเปิด
กี่ตัว
แล้วเว้ย
เลยเฮ้ยซอมบี้วิลเล
ปืนเหี้ยอะไรไม่รู้กู
อะไร
เจอร์
ใช้ไม่เป็น
อะไรอะไรอะไร
แต่ไม่
เอาเลยสัตว์เอาเลย
เอาเฮ้ยซอมบี้ครับ
อะไร
30
อุ้ยเหี้ย
สวัสดีเพื่อนทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
เรียบร้อย
เด
มึงคุยอะไร
ดี เด
โอ้อ๋อปืน
ดีเด
ได้ไงบ้าน
ดีเด
ไอ้เหี้ยซอมบี้
เร็วเร็ว
เฮ้ยแล้วจัง
เปิดประตูให้แล้ว
เฮ้ยนั่นมันสเกลไอ้สัตว์ระวัง
อ้าวตามไม่มา
โอ้ยพวกนี้ไม่ก็
เรียบร้อยแล้ว
หายเลย
ไหนว่าซอมบี้
ครับ
โอเค
ใช้ขวานดีกว่าไอ้สัตว์แรงกว่าเยอะ
เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างบ้านกันต่อเนาะงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับ TCT Gamer ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ซอมบี้มา
ไหนคลิป
สวัสดีครับ
ขอ